เกมคือยาเสพติดจริงหรือเปล่า เมื่อรัฐบาลจีนสั่งห้ามเยาวชนเล่นเกมออนไลน์ ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของโลก คนที่เล่นเกมอยู่บ้านเฉยๆ กลับสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้ขอมาเป็นแบบคลิปด่วนๆนิดนึงนะคะ ก็เห็นข่าวแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพูดเรื่องนี้ เพราะว่าเพิ่งมีข่าวไปนะคะ หลายสื่อลงไปเมื่อ 2-3 ชั่วโมงที่แล้ว บอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยสั่งจำกัดเวลาเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ให้เล่นเกมออนไลน์ วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเรียนหนังสือห้ามเล่นเลย แล้วก็จำกัดเวลาเล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เนี่ยแค่วันละ1ชั่วโมงเท่านั้น คือแบบจำกัดชีวิตสุดๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นมุมที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าตามความจีนเนาะ ความเป็นแบบเมืองจีน คือเขาก็เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ เขาพยายามที่จะ control ชีวิตแบบที่เรารู้อยู่แล้วว่าค่อนข้างปิดกั้นอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็จริงๆในช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นความหวังว่ามันเริ่มมีสตาร์ทอัพเริ่มอะไรต่างๆ แต่ว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็เหมือนกับแบบพยายามกลับไป control ปิดโลกให้คนอยู่ในอำนาจของตัวเองแหละ เพราะว่ามันก็จะมีข้อกฎหมายด้วยที่เขาบอกว่ากำลังพยายามร่างและพัฒนาอยู่กับการที่รัฐบาลเนี่ยจะไปมีส่วนร่วมกับการเลี้ยงดูเด็กที่บ้านให้มากขึ้นนะคะ ก็เรื่องของการจำกัดชั่วโมงการเล่นออนไลน์ หรือว่าการพยายามจะ install mindset ของความเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จีน วิธีคิดแบบสีจิ้นผิงอะไรอย่างนี้มากขึ้น นั่นเป็นวิธีหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ต้องเอาคลิปนี้มาพูด เพราะว่าอีกโลกหนึ่งอีกฟากหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกา หรือว่าในไทยเอง ถ้าใครแบบอยู่ในแวดวงของแนว NFT Cryptocurrency นะคะ หรือว่าคนที่เป็นแบบforward thinker หน่อยๆอ่ะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า play to earn อยู่นะคะ หรือว่าเกมที่เราเข้าไปเล่นเล่นเหมือนเล่นเกมนี่แหละ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสามารถสร้างรายได้ขึ้นมาได้จริงๆ ไม่ว่าการจะเป็นการจับจ่าย ที่ดินในโลกของเกม หรือว่าการแลกเปลี่ยนไอเทมอะไรเงี้ย ตอนนี้มีหลายเกมมากแล้วก็กำลังเป็นแบบดอกเห็ดที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่ง รายได้ของคนที่เข้าไปเล่นในเกมแบบนี้คือมันไม่ได้เป็นแบบแชร์ลูกโซ่นะ แต่มันคือการผูกกับการที่ในอนาคตโลกของเราจะกลายเป็นโลกเสมือนมากขึ้นนะหรือว่าถ้าแบบศัพท์เทคนิคหน่อย คนเขาคุยกันว่าแบบเป็น Metaverse นะคะ หรือว่าโลกที่คล้ายๆกับในหนัง Ready Player One อะไรเงี้ย ซึ่งคนไปเริ่มเล่นตรงนั้น เงินที่จะได้ในจากเกมเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของพวก Cryptocurrency ซึ่งรันอยู่บนบล็อกเชนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า เป็นอีกโลกใบหนึ่งที่ตอนนี้ฮิตมากๆ อย่างประเทศอย่างเวียดนามเขาก็ มีคนไปเล่นแล้วสร้างรายได้จริงๆ หรือว่าในไทยเองก็มีหลายๆคนแล้วนะคะ ที่เริ่มแบบเข้าไป build community อยู่ในนั้น อย่างเพื่อนเฟื่องเอง แก๊งคอยแมนเนี่ยเขาก็เริ่มทำ เรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็จากคุยล่าสุดก็คือแบบคนเข้ามาร่วม น่าจะหลักหลายพันแล้วนะคะ น่าจะแตะหมื่นเร็วๆนี้ แล้วรายได้ที่สร้างได้จริงๆ ก็มีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาท โดยการเล่นเกมนี่แหละ เล่นเฉยๆ แล้วก็มันไม่ได้จำกัดด้วยว่าคุณจะต้องเป็นอายุเท่าไหร่อาวุธการศึกษาเป็นยังไง เพียงแต่ว่าคุณสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ คุณมี growth mindset กับการที่ตามเทรนด์เรื่องพวกนี้ทัน แล้วก็สามารถที่จะ เอารายได้เกิดขึ้นจริงได้นะคะ ซึ่ง น่าสนใจไงว่า ในภาพที่คนยังมองว่าเกมเป็นตัวร้าย เกมทำให้เด็กเสียการเรียน เกมทำให้เด็กมีความรุนแรง เกมทำให้เด็กไม่พัฒนา จริงๆแล้วถ้าเป็นมุมของคนเล่นเกมจริงๆ มันมีประโยชน์เยอะกว่านั้นมาก จริงๆเฟื่องพูดเรื่องนี้สม่ำเสมอนะคะ เคยเขียนบทความลงในไทยรัฐด้วยบอกว่าคือจริงๆหลายๆคนที่เฟื่องรู้จักแบบเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพตัวเฟื่องเอง หรือว่าหลายๆคนรอบตัวนะคะ เติบโตมาจากการเป็นเด็กเล่นเกม เกมเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้การวางแผน ทำให้เราได้เรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษ ทำให้เราได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมเวิร์กแบบมันก็จะมีเกมหลายแบบเนาะ พวก MOBA หรือว่าเกมแนววางกลยุทธ์อะไรเงี้ยทำให้แบบหลายๆคนน่ะฝึกทักษะของตัวเองได้มากๆ อันนี้คือแบบ benefit จาก insight ของคนเล่นเกมอยู่แล้วนะคะ ส่วนไอ้มุมที่แบบมาในยุคนี้ก่อนที่จะมีเรื่องของ Metaverse หรือว่าการสร้างรายได้จาก Play to Earn จริงๆในเกมสมัยนี้เนี่ยก็มีเรื่องของนักกีฬา e-sport ที่สามารถเล่นเกมจนสร้างอาชีพได้ในไทยเองเนี่ยก็เริ่มมีหลายๆคนแล้วนะคะ ที่เล่นเกมจริงจังฝึกซ้อมแล้วมันก็กลายเป็นแบบสปอร์ตใหม่อ่ะ วงการโลกเขาก็เห็นอยู่แล้วมันเป็นโอลิมปิกหรืออะไรอย่างนี้ แล้วยิ่งมาในยุคนี้อีกเนี่ยที่มันสร้างรายได้แบบจริงๆ แล้วมันกำลังจะเป็นสะพานเชื่อมไปสู่โลกหน้า ก็น่าสนใจมากๆว่ามุมมองของผู้ใหญ่หรือว่ามุมมองของ แนวคิดบางอย่าง ถ้าไม่ได้ตามเทรนด์จริงๆว่าโอเค เยาวชนเด็กเจนนี้มีความคิดเป็นของตัวเองเขาสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้แล้วเขาสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเองได้เนี่ยก็อาจจะไม่เห็นในบางมุมมองไปนะคะว่า จริงๆแล้วเกมไม่ได้เป็นตัวร้าย แต่ว่าในโลกของการเล่นเกมมันมี community มันมี benefit มันมี สิ่งที่จับต้องได้อยู่ในนั้นจริงๆนะคะ ประมาณนี้teaser เบาๆ ให้แบบว่าเห็นภาพเป็นการแสดงความคิดเห็นสั้นๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังว่าเฟื่องเชื่อว่าหลายคนสนใจเนาะเรื่อง play to earn หรือว่าสร้างรายได้จากเกมจริงๆ มีเยอะมาก เดี๋ยวลองเล่น เดี๋ยวจะลองสรุปมาให้ติดตามกันเรื่อยๆนะคะ เบื้องต้นก็เดี๋ยวจะแปะชื่อเกมเผื่อไปลองเล่นกันก่อนก่อนที่เฟื่องจะทำคลิปออกมา เป็นหลายหลายหลายๆคนอะสร้างรายได้จริงๆนะจากช่วงแบบโควิดแบบนี้ไม่มีงานทำใช่ไหมคะ ไปเล่นเกมแล้วก็รายได้ประทังชีวิตอยู่ได้ น่าสนใจค่ะ ไปละค่ะ